Assalamualaikum Tak dok mana rumah? Saya ma? payah Saya payah Mula nyakit ke apa? Nyakit kepok pok Ke pok lepas tu Pakai Tai Layak apa tai? Layak ah, Layak apa? Lepas tu mau pakai ubat bom-bom ni Tengok Lima lima ubat ulak Tambah Tambah ulak ubat ni Akak berdua orang lah Tak Imeh lah Biar kau nyakit lah Lepas tu oh, buku aku mana? Aku nak Itu lah Pada ada-ada lah กาซายองไม่บุงบอมีกาซาไม่รวยก็ก้าซาดูกับโฟเรมรุ่งงาโตก้าซออะดอก้าอะเด้อเลยอะยังไม่แอนนกบัพโพย500หิบุยังไม่แอนน็อยูทีเม่อะจังง็อนี่มุลอดอะไรก็สิกบ่เลยโอ้ยก้าวเลยโอ้ยก้าวเลยบอาเคบักบอมิงบุลีอาเคอะอะพอดอยอนดอนัยฝึกิทุกคนก็ไล่ก็เชยด้วยนะอะถ้าคนเป็นโรคหนาหนะมหามอมิได้เลยมอมิอยู่ที่มุบาฮาปาต่บประบาณเราโตอพรังเงจวะนาราจวะ นี่ก็เต็มยังากะไปกลัวไหลย้อยกับพาะป้าตุต๊ะไตระยะที่สี่พอกินยาโมมิงนี่หายกินข้าวได้แต่ก่อนกินข้าวไม่ได้สามเดือนนี่มาเอายาต่อนะต่อตัวยาใหม่นี่ตียาโอเคนะเต็มไหนมนะสวัสดีคุณเต็มไหมคุสุนัน